คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการแทรกกล่องข้อความนะครับ กล่องข้อความคืออะไรครับ กล่องข้อความก็คือข้อความที่เป็นเนื้อหาหรือว่าสิ่งที่ท่านต้องการจะสอนด้วยตัวอักษรนะครับ ก็วิธีการก็คือไปที่เมนูแทรกนะครับ แล้วก็กล่องข้อความนะครับ คลิกหนึ่งครั้งปั๊บนะครับ มันก็จะ มาเพิ่มแถบนะครับใน หน้าเว็บไซต์นะครับ การทำงานของ Google Sites นะครับ มันจะเป็นบล็อกนะครับ มันจะเรียงจากบนลงล่างเรียงลงมาเรื่อยๆนะครับ เพราะนั้นถ้าท่านทำงานแล้วท่านก็เอามาเรียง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 นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อท่านได้กล่องข้อความแล้วท่านก็พิมพ์ข้อความลงไปนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก่อนที่ท่านจะทำการ แก้ไขนะครับ ให้ท่านทำการไฮไลท์ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกแบบข้อความนะครับที่ท่านต้องการนะครับ เลือกฟอนต์ที่ท่านชอบนะครับหนึ่งฟอนต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเลือกขนาดที่ท่านต้องการนะครับ เลือกความหนาความเอียงหรือว่าเส้นการขีดเส้นใต้นะครับ หรือนะครับถ้าเราจะลิงก์ไปที่เว็บไซต์ไหนนะครับ เราก็สามารถเพิ่มลิงก์ได้นะครับ ไปที่หน้าไหนตามที่ท่านต้องการนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือการจัดวางนะครับ เป็นซ้ายเป็นขวาอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ลบนะครับ อันนี้ผมไม่ต้องการแล้วกันนะครับ อันนี้ลบนะครับ ไม่ต้องการก็เอาออกไปนะครับ ลบนี่นะครับ ถ้าจะให้กลับมาก็ undo ครับแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องมือจัดเว้นระยะห่างในกรณีที่ท่านมีเป็นพารากราฟนะครับ เป็นเป็นแถบ เป็นบทความย่อๆหน้า ย่อหน้า ย่อหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะย่อนะครับ เป็นส่วนๆได้นะครับ ตรงนี้ท่านสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมี เฟรมให้เลือกนะครับ ว่าเราจะให้มันไปอยู่ตรงไหนนะครับ เราสามารถที่จะ เลื่อนได้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ ถ้าท่านต้องการจะเปลี่ยนสีนะครับ ให้มาทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันจะมีทั้งหมด สี่โหมดให้เลือกนะครับ อันนี้คือโหมดปกติ โหมดการเน้นนะครับ โหมดการเน้นสองนี่นะครับ มันก็จะมีสีให้เลือกตามโทนของธีมที่เราเลือกไว้นะครับ โหมดต่อมาก็คือ เลือกรูปภาพกับอัปโหลดรูปภาพที่เราต้องการนะครับ เราสามารถที่จะ อัปโหลดรูปภาพที่เราต้องการได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือทำสำเนานะครับ หมายความว่า ท่านสามารถทำสำเนาหน้าที่คล้ายกันได้อีกหนึ่งหน้านะครับ ถ้าไม่เอาก็ลบทิ้งไปนะครับ ถ้าเราต้องการจะ เพิ่มกล่องข้อความนะครับ มีอีกหนึ่งวิธีที่ท่านสามารถทำได้ก็คือดับเบิลคลิกในพื้นที่ว่างๆตรงนี้นะครับ มันจะมีแถบเครื่องมือขึ้นมาเป็นวงกลมนะครับ ท่านสามารถกดตัวกล่องข้อความจากตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ นี่นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่านะครับก็ให้ท่านลอง ศึกษานะครับโอเคครับอีกนิดนึงฮะถ้าท่านต้องการจะให้ตรงนี้นะครับเลื่อนขึ้นไปข้างบนท่านก็แค่เอาเมาส์มาไว้ตรงจุดๆตรงนี้นะครับทางด้านซ้ายมือนะครับแล้วท่านก็เลื่อนขึ้นไปครับมันก็จะสามารถไปแทนที่นะครับลากให้มาเป็นแถบสีฟ้าอย่างนี้นะครับมันก็จะสามารถแทนที่กันได้นะครับแบบนี้นะครับเป็นสีฟ้าตรงนี้นะฮะแล้วก็วางนะครับโอเคนะครับคลิปนี้สำหรับกล่องข้อความก็ลองฝึกดูครับทำความเข้าใจครับ